รอสัญญาณธงนะครับรอสัญญาณธงเขียว ไปงานเทพพนมจงโชคดีสามสองหนึ่งไป ไปลูกจ้า ไป ตึงตึงตึง หาเต้ากับเต้าหน่อยๆดอก
ได้แค่วันไม่มีจ้าวัน
เบิ่งกันลุ้นกัน จะมีผลมากหน่อยสักใดนะครับ เต้าเต้าเต้า แล้วก็โยกออกเสียนออกตอนนี้คือถือทิศทางลมนะครับ เบิ่งกันท่าน จะมีเต้าปันกันเด้อของไฟเต้าเต้านี่คือเมื่อเป็นของไฟสมัยใหม่หลายนะครับ รุ่นองศาและความเบา โยกออกเอ็นออกเอาไปเยี่ยม หางว่าง อยู่ที่ระดับและราคาเลยนะครับ สองร้อยยี่สิบสองร้อยห้าสิบป่ะ บ่โอ้ยว่ามันสามร้อยว่ามันสองร้อยเว้ยลูกพี่ โอ้ดันนะครับ ดันดันดัน มองไปเยี่ยม ระบบล่างระบบเขา ทำงาน อ่ะลุ่นกันไปก่อนเบิ่งกันไปก่อนท่านแต่งหางมันว่างได้แล้วนะครับเพราะว่าบังไฟมันถือทิศทางลมท่านพอดีนะครับ ไหลย้อนไหลเคลื่อนไปตามลมฟังเวลาสุดท้ายกับศูนย์เวลาไปนั่นนะครับ เป็นระดับสุดท้ายถอยลงมาแล้วนะครับ ขออนุญาตว่าบังไฟจากฐานนะครับเพื่อบังต่อไปจะได้เคลื่อนเข้ามา อรไทยเบิกฟ้า ธงแดงลงธงเขียวขึ้นบังไฟพร้อมคนพร้อมขึ้นสูงสูงลบซา ทำเวลาได้หลายทำเวลาได้เยอะๆไปงานอรไทยเบิกฟ้าจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป หมุนตะแตงเลยนะครับ เอาปฏิโตจากคนทางจังหวะแรกเนียบมากมาก โยกออกเบนออก โยกออกเบนออกลูกทิ้งเบียร์ไปแล้วนะครับ วันนี้กับเมื่อวานจะเหมือนกันไหมอรไทยเบิกฟ้า เออ ได้แล้วหางว่าง ดันนะครับนี่ดันเด้อดันเด้อ อ่า ผมอยากให้ดันขึ้นนะผมไม่อยากให้ดันลง จางๆกับพวกนี้กันนี่นะครับ ดันนะครับอูดอูดด้วยกัน อ่ะ
สุดยอดครับ สุดยอดบั้ง
รอ เอาเป็นตัวเลขที่บ่สูงนะครับตัวเลขที่บ่สูงนำเลขเกือบที่สองร้อยแปดสิบนะครับต้องกันไปทัน
อรไทยเบิกฟ้าครับ
แปดสิบสามร้อย
ผมครับผมพี่น้องครับ
หัวไฟแย้ม
มันบอกเขามันดันแล้วมันอยู่แล้วมันบีบแล้ว
เที่ยวออกหน้าออกตาไอ้ที่ท่านเจ้านะ ความปั้นกะเริ่มจางออกจางออกนะครับอรไทยเบิกฟ้า ตัวตัวเลขเกิดเป็นบ่อสูงนะครับ ตัวนี้จะเนาะจางเลย เป็นตัวไงนะครับ ฟันมีติดตลอดอรไทยนะครับแก้ไขที่ยอดด้วยกันเด้อ
ผมกำลังขึ้นฐานครับผม
เจ้าของไฟก็ถือหางมามาฮอดนี่ก็มาบอกกรรมการได้ว่าของผู้ใดตัวนี้ กรรมการก็ปวดหัวเหมือนกัน อ่า บอกไปมันก็ผิดเบิดที่ก้อนนะครับ มา จุดถวายนะครับท่าน บัวขี้เฮานะครับนั่งขอถวายนะครับ
อ่ะขออนุญาตป้อนลงไปจากฐานเพื่อบังต่อไปจะได้เลื่อนพ้นเขานะครับ เทพพนม บังไฟปลอมคนปลอมขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ใกล้ได้เวลาหลายๆขอให้งานเทพพนมจงโชคดีสามสองหนึ่งไป ไปลงมาไป ไป อย่า เออรอดแน่นี่นี่เลย เทพพนม เอาความต่อไปกันเข้ามาเลยท่าน เตรียมจะโยกออกเห็นออก สามสิบห้าสามสิบหกนี่ในกลมนี้นะครับ เทพพระนม นี่ปล่อยบังไฟถือทิศทางลมนะครับ ลากไปล่างไป
ไหลไหลไหลโอ้ไหลแห้งครับ
ห่างว่าง ตีลังกาไว้ หกสิบวิพอดีนะครับ
เขาขี่ฟ้าก้อนขาวๆบางๆลากไว้แล้วครับผม
ลากไปล่างไป ล้างให้สะอาด ของอบตสุขใจ อบตหมู่สี่ ออกไปแยม เป็นมาไฟที่เห็นถนัดนะครับคือว่าป่ามันดีกับพ่อโหนะครับเห็นถนัดกัน บังไฟพร้อมคนพร้อมขึ้นสูงสูงลงสัตว์ ทำเวลาได้หลายทำเวลาได้เยอะๆนิสีสุราผลงานจงโชคดีสามสองหนึ่งไป สาวสาวสาวโอ้ เอา จบเดี๋ยวน้ำกันพี่น้อง โอ้ เป็นไฟที่พ่อ มาก ถามว่าเอาหางปิดวันมันอ่านบ่อเองที่ร้อยนะครับ เออ ลา หางนะครับ สายมุ่งกลางนี่ตรงกลางหางของไฟตรงอันนี้น้อยตรงนะครับเริ่มจากพับเขา พับเขาเรียบร้อยเป็นไม้ตีกอล์ฟนะครับ เป็นไม้ตีกอล์ฟเลยและจุด ขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่านการตลาดท่านต้องคุยตัวของไฟแจ้งตัวนะครับบังไฟพร้อมคนพร้อม ไปงานเพชรไพเงินจงโชคดีสามสองหนึ่งไป้า รอแถวลูกรอแถว บงานฐานเลยครับเอา ไปชนยอดลมแรง หางมันตอมบอพันนะครับ หาง หางมันซ้อมบนท่านนะครับไปช่วงยอด ไปนั้น กำลังจะซ้อมซ้อมบอท่านนะครับไปช่วงยอดรุนแรง ไปไปลุยไปท่าน ประชาสัมพันธ์ทราบไปแล้วนะครับว่าต่อไปของเป็นของน้องวายุนะครับเด้อ น้องวายุจากแสนสิรินะครับ ตามมันที่เรื่องจากโลกหน้าครับ
กำลังลงครับลงบั้งไฟกำลังลงครับ
ใช่หัวพุทธโยกตัววนรอบจัดจัดอยู่นะครับ รอบจัดจัดอยู่ท่าน เพื่อบังไม่ที่ได้เชิญพ้นประตูฐานนะครับ ชาติเจริญ บังไฟพร้อมคนพร้อม ขึ้นสูงสูงลงกระซาทำเวลาได้หลายทำเวลาได้เยอะๆชาติเจริญทีมงานจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ไปลูกว่า บังต่อไปเป็นน้องวายุนะครับเป็นน้องวายุของพญาวิบูลย์มาโดนนะครับเด้อ จากทีมงานแสนสิรินะครับ เป็นบังไฟที่หางอยู่นะครับชาติเจริญ
ถามนะครับผู้อื่นหามรับหามขึ้นนะครับเด้อ ดำเนินการตามที่ผมประชาสัมพันธ์ไปนะครับ ยังยากยังซ่าพี่น้อง
ไหลไหลครับ
ไหล
ไหล
ไหลชาติเจริญ แหลมเลยนะครับแหลมนั่น เออชาติเจริญ แหลมเลยแหลมเลย
โอ้ไหลครับบังเนี่ย ชาติเจริญครับผม
แหลมเลยนะครับชาติเจริญ โอ้ยังไหลอุดอุดลงมาอีกนะครับ เออ ไม่ไหวนะครับเลขสามร้อย เออ
โอ้ไหลครับคุณน่ะ
เลขสามร้อยสิบไปหาสามร้อยยี่สิบไม่ไหวแล้วนะครับไม่แตะเบรกเลย อ่าพอเป็นอย่างนะครับให้กำลังใจในบังต่อไปเด้อไอ้สักดานะครับทีมงานของชาติเจริญ
โอ้ไหล
เออ เชิญรับประทาน ไปทิศฐานนะครับ ไหลเงาเลย ภาษาเสียที่ครับตัวเลขที่คุยกันนะครับคุยกันบางไหมในท่าน สู้จากทุ่งบัวแดงอำเภอมหาชนะชัยนะครับ จังหวัดยะโสธร ขออนุญาตนะครับ บังไฟพร้อมคนพร้อมแสนสิริจากทุ่งบัวแดงอำเภอมหาชนะชัยไปงานจงโชคดีสามสองหนึ่งไป ไปไปไป ครับ ไป หลังจากที่ตัวจากคนทางจังหวะแรกเนียบมากมาก สวยงาม เอ้ยเสียงบนห้องแม่ปานได้เรียนเงิน แม่นจ้า แต่เห็นมาไฟขึ้นงามนะครับ เป็นไหนกำลังใจสร้างแสนสิริสร้างใจ ว่าหอนปันเครื่องบินนี่นั่นแสนสิรินั่น ลองโต โอ้นั่นเติมนั่นโยกเนี่ยอ้าวโยกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ยังดันดันอยู่นะครับ แสนสิรินักสู้จากทุ่งบัวแดงเกิดที่ทางลมนะครับท่านเกิดที่ทางลม อย่างว่าเจริญพรนะโยมนี่ โยมก็เจริญพรนะ ผมไฟฝาของเปิด
ลำต่อไปนะครับลำต่อไปกระรอกน้อยนะครับเตรียมตัวมาเลยครับเตรียมตัวมาเลย
มาแล้วครับท่านกระรอกน้อย
น้อยนะครับทีมงานอยู่ในสายไทยนะครับ ซึ่งบังไฟบางนี้นะครับ เป็น
แสนสิริในนามของเจริญพรหางดี หลุดกันไปเบิดกันไปกำลังกับเคลื่อนโตเองเขา ช่องชุดเขียวนะพี่น้องตอนนี้ยังอยู่ตะเกียบด้านซ้ายมือนะครับกระรอกน้อย หนุ่มไฟลงนมไปลนนะครับเจ็ดคิ้วกูนะ ต่างคนต่างเห็นใจกัน ไม่มีตัวเลขนะแอลนะ โอเคค่ะไม่มีตัวเลขแต่เราจะได้สี่ร้อย อ่าขออนุญาตบาดคำนะครับพอไฟลงดนนะครับสร้างไปเลย เข้าใจราคาเต็มแล้วก็เลยจุดถวายนะครับ บังไฟพร้อมคนพร้อมขึ้นสูงสูง วันสร้างคนเลงนะครับ คูณเดี๋ยวบังไฟอยู่บนเออเอาเอาเอาคุยกันคุยกันคุยกันแป๊บเดียวแป๊บเดียวให้กำลังใจสร้างบังไฟ บังไฟพร้อมคนพร้อมขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกไกลๆได้เวลาหลายๆได้เวลาเยอะๆกาลอกน้อยนักสู้จากบ้านขามขอให้งานจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ต่อเขาลูกต่อเขากระลอกน้อย ไปเตะฐานนิดๆนะครับ โอ้เตะฐานนิดๆ รอบน้อย โยกออกเป็นออก ตัดโยกหลังปลาออกมาเบิ่งกันเลยนะครับ กับลอกน้อย พระเอกใหญ่จากบ้านขาม อยู่ในช่วง การทำงานของระบบหัวก้อนะครับ พวกกันโง่มาตอนนี้ก็ตัวไว้ตัวมันแล้วเนาะหาเบา ฮะ